สวัสดีครับ คุณก็อยู่กับผมสาระดีๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้น วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับ มาดูกันครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีการสร้างโฟลเดอร์นะครับ การเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ การเปลี่ยนไอคอนของโฟลเดอร์นะครับ การซ่อนโฟลเดอร์แล้วก็จะมีการดูโฟลเดอร์ที่ซ่อนนะครับ การดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรม Line PC นะครับ เป็น Line แอปพลิเคชัน Line ที่ปกติเราจะเล่นในโทรศัพท์ใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการติดตั้ง Line บน PC นะครับ แล้วก็จะมีการใช้งาน Google Chrome นะครับ การเปลี่ยนธีมให้กับ Google Chrome การสร้างทางลัดการใช้งานอย่างเช่น YouTube หรือ Facebook อย่างนี้นะครับ การสร้างบุ๊กมาร์ก การดู แล้วก็การลบประวัติการท่องเว็บไซต์นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการถอนการติดตั้งโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ เป็นการใช้งานคอมพิวเตอร์แบบเบื้องต้นนะครับ โอเคครับ เรามาดูอันแรกกันเลยครับ คือการสร้างโฟลเดอร์นะครับ วิธีการสร้างโฟลเดอร์นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่า new นะครับ new ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วจะขึ้นคำว่าโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วครับ สังเกตข้างล่างมันจะเขียนว่า new folder นะครับ ถ้าเรากดออกข้างนอกหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ แล้วก็มีชื่ออยู่ข้างล่างว่า new folder นะครับ แต่ถ้าเราอยากแก้ไขชื่อข้างล่างนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วเลือกคำว่า rename ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อตามที่เราต้องการนะครับ แล้วผมจะลองตั้งชื่อว่าทดสอบดูนะครับ ทดสอบเนื้อหาตอนที่ 3 นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีวิธีเปลี่ยนชื่ออีกแบบหนึ่งนะครับ คือการคลิกขวา new folder แบบนี้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราตั้งชื่อมาเลยนะครับ สมมุติผมตั้งเป็น 3 นะครับ กดเลข 3 มันจะขึ้น 3 แล้วก็กดข้างนอกออก 1 ครั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้แล้วแบบนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ สมมติเราอยากเปลี่ยนเลข 3 เป็นเลข 4ทำไงนะครับ ถ้าแบบว่าไม่คลิกขวาแล้วก็กด rename แบบนี้นะครับ วิธีกดก็คือกดที่โฟลเดอร์แบบนี้นะครับ 1 ครั้งแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งครับ มันจะขึ้นแบบนี้ให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้เรากดเลข 4 เข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกข้างนอกแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่คือวิธีการตั้งชื่อแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้กับโฟลเดอร์ของเรานะครับ ต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนไอคอนนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการที่แบบว่าเนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกว่าไอคอนนะครับ ไอคอนของโฟลเดอร์ ถ้าเราอยากให้มันเป็นรูปอื่นนะครับ เราจะทำยังไงมาดูกันครับ วิธีการก็คือคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกตัวล่างสุดนะครับ property ครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีนี่นะครับ มันจะมีคำว่า customize นะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ customize แล้วทีนี้ก็มีข้างล่างสุดคำว่า change icon นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปครับ ในนี้มันก็จะมีไอคอนให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็เลือกเอาครับ เราต้องการไอคอนตัวไหนแล้วก็คลิกเอานะครับ สมมุติผมอาจจะใช้เป็น อะไรเดียว อันนี้ก็ได้ครับ สมมุติผมอยากจะใช้เป็นโล่ตัวนี้นะครับ ผมก็กดโอเคครับ เสร็จแล้วกด Apply แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ เห็นไหมครับ ไอคอนของเรามันจะเปลี่ยนไปนะครับ มันจะดูไม่เหมือนกับ รูปโฟลเดอร์ตัวนี้แล้วนะครับ แต่ข้างในมันก็ เวลากดเข้าไปมันก็มีงานของเรา สมมุติเราสร้างงานไว้ในนี้นะครับ สมมติเราสร้างนี้นะ นี่สมมติผมเอางานชิ้นนึงไว้ในนี้เนี่ย เวลากดเข้าไปมันก็จะเป็นงานในนี้เหมือนเดิมนะครับ คือมันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อโฟลเดอร์ของเราแค่แบบว่ารูปลักษณ์มันเปลี่ยนไปแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นการซ่อนโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นการดูโฟลเดอร์ที่ซ่อนครับ สมมุติผมอาจจะมีแบบว่าเป็นแฟ้มลับ มีรูปที่แบบว่าไม่ต้องการให้ใครเห็นอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะสร้าง โฟลเดอร์ว่า รูปส่วนตัวอย่างเงี้ยนะครับ รูปส่วนตัว โอเคครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนชื่อ แล้วผมก็จะเปลี่ยนไอคอนนะครับ Property นะครับ แล้วก็ Customize Change Icon นะครับ แล้วก็ผมก็จะเปลี่ยน ให้มันเป็น รูปส่วนตัวนะครับ ก็จะเลือกเอาตามที่เราต้องการนะครับ สมมติผมใช้เป็นรูปกล้องนะครับ Apply แล้วก็โอเคนะครับ นี่คือรูปส่วนตัวนะครับ ทีนี้ในนี้ก็จะมีรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอารูปมาใส่ดูนะครับ นี่นะครับ ข้างในนี้จะมีรูปนะครับ นี่นะครับ ข้างในนี้จะมีรูป4รูปนะครับ รูปส่วนตัวเปิดเข้ามาจะมีรูป4รูปนะครับ ทีนี้ผมจะซ่อนนะครับ ไม่ให้คนอื่นที่ไม่ใช่เราเข้ามาดูได้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวาไปที่รูปนะครับ อันดับแรกให้เราคลิกซ้ายไปที่รูปก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่า property นะครับข้างล่างสุดเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเมนูล่างสุดเห็นไหมครับ มันจะมีช่องให้ติ๊ก2ช่องใช่ไหมครับ เราก็ติ๊กที่ตรงนี้นะครับ hidden ตรงนี้นะครับ ข้างล่าง กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กด apply แล้วก็กดนี่นะมันจะเด้งขึ้นมาเตือนแบบนี้ก็กดโอเคไปเลยครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคครับ เห็นไหมครับโฟลเดอร์เราหายไปแล้ว แต่มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันยังอยู่ที่เดิม แต่ว่าเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ มันไม่ได้หายออกจากคอมพิวเตอร์เราแน่นอนครับ มันยังอยู่ แต่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ วิธีการมองเห็นนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ วิธีการมองเห็นนะครับดูนะครับ ให้เราไปที่ This PC ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกที่คำว่า Desktop ตรงนี้นะครับ แล้วผมจะกดเต็มจอให้ดู เลือก Desktop แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ โฟลเดอร์เราจะไม่ขึ้นเห็นไหมครับ ตรงที่ว่าที่เป็นแฟ้มรูปภาพลับเมื่อกี้นะครับ รูปภาพส่วนตัวนะครับ ทีนี้ให้เรามาคำว่า view ตรงนี้นะครับ view เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ปุ่มนี่มันจะเป็นช่องให้เราติ๊กนะครับ ให้เราติ๊กคำว่า hidden item นะครับ ตรงล่างสุดนะครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับ พอเรากดเข้าไปใช่ไหมครับ มาแล้วรูปส่วนตัวตรงนี้ครับ ลองกดย่อตรงนี้ไว้ดูนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย เราจะย้ายมาตรงนี้ก็ได้ นี่นะครับ รูปส่วนตัวมันจะขึ้นมาแล้ว พอกดเข้าไปดูมันก็จะมีเนื้อหาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะยังโดนซ่อนไว้อยู่นะครับ อย่างเงี้ย แต่มันก็ยังดูได้นะครับ โอเคครับ ถ้าเราอยากให้แบบว่ามันเลิกซ่อนนะครับ ให้เราคลิกขวาตรงรูปที่มันเป็นเนี่ยนะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นสีซีดๆเห็นไหมครับ มันจะเหมือนมันไม่ค่อยจะชัดเพราะว่ามันจะคำสั่งเมื่อกี้นะครับคำสั่งวิวเมื่อกี้ มันจะทำการเปิดโฟลเดอร์หรือไฟล์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราซ่อนไว้นะครับ มันจะแสดงขึ้นมา ทีนี้ถ้าเราเลิกที่จะให้มันซ่อนแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ อันดับแรกคลิกซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวาทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เลื่อนมาที่ property นะครับ แล้วก็กด hidden ตรงนี้ แล้วก็กด apply แล้วก็กดโอเค มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดโอเค เสร็จแล้วค่อยกดโอเคตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วรูปตรงนี้ก็จะชัดขึ้นแล้วเห็นไหมครับ คือมันจะเป็นปกติแล้ว แต่ไอไฟล์พวกนี้มันยังเห็นอยู่ เพราะว่าตรงวิวนี้นะครับ ตรงวิวเรายังเปิดมันไว้อยู่ใช่ไหมครับ ตรงวิว เห็นไหมครับ ตรงนี้ hidden item ตรงนี้เรายังเปิดไว้อยู่ ถ้าเราติ๊กออกนะครับ ไอ้พวกเล็กๆน้อยๆข้างล่างมันจะหายไปครับ มันจะเป็นไฟล์ของระบบครับ เราไม่ต้องสนใจมัน โอเคครับ แล้วก็เสร็จไปแล้วนะครับ เรื่องของการใช้งานโฟลเดอร์ การซ่อน การสร้างโฟลเดอร์ การเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนไอคอน ซ่อนโฟลเดอร์ ดูโฟลเดอร์ที่ซ่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องของโฟลเดอร์นะครับ ต่อไปผมก็จะมาบอกวิธีการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้ง แอปพลิเคชัน Line นะครับ ลงในเครื่องนะครับ ลงในเครื่อง PC ของเรานะครับ มาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรามาที่ Google Chrome นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ด้านล่างมันจะมีให้เราค้นหา แล้วก็ค้นหาเลยครับ บอกว่า ติดตั้ง Line PC นะครับ หรือพิมพ์คำว่า Line PC ก็ได้นะครับ Line PC อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาอันแรกนะครับ Line Me นี่นะครับ Line ส่งข้อความได้ตัวฟรีตัวนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ แล้วก็พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนดู มันจะมีดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ ทีนี้ก็ให้เราเลือกนะครับว่ามันจะเป็น mobile หรือว่า PC ของเราเป็น PC แล้วก็เลือกฝั่งนี้นะครับ ดาวน์โหลด Line สำหรับ Windows นะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้สังเกตดูนะครับ มุมล่างซ้ายนะครับ รอให้มันเต็ม 100% นะครับ โอเค หลังจากมันเต็ม100แล้วมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ไลน์แบบนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ มันจะถามให้เราติดตั้งนะครับ ให้เราเปิดแอปพลิเคชันนี้หรือไม่นะครับ ให้เรากดตรงคำว่า run นะครับนะครับ จะมี cancel กับ run นะครับ ให้เรากด run นะครับ นี่ก็เลือกได้เลยครับ เราจะใช้ภาษาไหนนะครับ เลือกเป็นภาษาไทย มันเลือกภาษาไทยให้แล้วนะครับ ก็กดโอเค แล้วก็กดต่อไปนะครับ ยอมรับข้อตกลงหรือไม่นะ เลื่อนลงดูก็ได้ แล้วก็กดตกลงนะครับ ทีนี้ก็รอให้ตัวแอปพลิเคชันมันทำการติดตั้งของมันไปนะครับ ขั้นตอนนี้ทำได้แค่รอนะครับ โปรแกรมมันไม่ใหญ่มากนะครับ มันก็จะใช้เวลาไม่นานมากนะครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มปิดนะครับ แล้วก็มันก็จะนี่แบบนี้นะไลน์เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ มันจะขึ้น connecting โอเค แล้วก็ให้เราทำการ สแกน QR code หรือว่าเข้าไลน์โดยการใช้อีเมลก็ได้นะครับ แบบนี้ครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราเอาโทรศัพท์ของเรามาสแกน QR code แบบนี้นะมันจะเด้งให้ทำการยอมรับ แล้วทีนี้ไลน์ของเรามันก็จะโชว์ขึ้นมาในเครื่องของ PC ของเรานั่นแหละครับ ต่อไปผมก็จะมาสอนการลบการติดตั้งนะครับ หรือการถอนการติดตั้งโปรแกรมนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะลองถอนการติดตั้งนี้นะครับ เป็นโปรแกรม VLC Media Player ตัวนี้นะครับ โอเคครับ วิธีการนะครับ ให้เรากดที่คำว่านี้นะครับ Windows นะครับ หรือ Start นะครับ กดเข้าไปนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมี Control Panel อยู่ตรงนี้นะครับ แบบนี้แต่ถ้าเครื่องใครที่ไม่มีนะครับ ให้เรากดที่คำว่านี้นะครับ ค้นหาตัวนี้ครับ Search ที่เป็นรูปแว่นขยายนะครับ กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่า Control Panel นะครับ หรือคำว่า CO ก่อนก็ได้ครับเผื่อมันขึ้นมาเนาะ CO เห็นไหมครับมาแล้ว Control Panel นะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยครับ แต่ถ้าเปิดขึ้นมาแล้วเครื่องใครที่ว่ามันไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนวิว เครื่องคนอื่น เครื่องเพื่อนๆอาจจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ หรือแบบนี้นะครับ ให้เปลี่ยนให้มันเป็นตัวแรกก่อนนะครับ โดยการนี่นะครับ มาที่ View by ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ ตรงนี้แล้วก็กดตัวแรกนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเรากดที่คำว่าโปรแกรมนะครับ uninstall โปรแกรมตัวนี้นะข้างล่างนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ให้เราเลื่อนหาโปรแกรมที่เราจะทำการถอนการติดตั้งมันนะครับ ทีนี้ผมจะเลือกตัวนี้นะ VLC Media Player นะครับ ก็ให้เราเลื่อนหาในนี้นะครับ VLC นี่นะครับ เจอแล้ว หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรากดข้างบนนี้นะครับ uninstall ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะเด้งขึ้นมาถามว่าคุณต้องการถอนการติดตั้งแบบนี้หรือไม่นะครับ ก็ให้เรากด yes นะครับ แล้วก็กด next next อะไรพวกนี้นะครับ กด next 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 ไปเรื่อยๆครับ แบบง่ายๆสุดเลยคือการ next นะครับ next ไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรม VLC ที่อยู่ตรงนี้เมื่อกี้หายไปแล้วนะครับ ก็เป็นการถอนการติดตั้งที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการใช้งาน Google Chrome นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Google Chrome ขึ้นมาก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เรื่องแรกคือการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนธีมนะครับ เปลี่ยนธีม ธีมก็คือนี่นะครับ จะเป็นธีมของผมใช้ธีม Dark นะครับ มันจะเป็นสีดำๆแบบนี้ครับ มันจะดูแล้วมันสบายตานะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนใหม่นะครับ มันก็จะทำได้ง่ายๆนะครับ โดยการกดที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่เป็นจุดไข่ปลา3จุดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าการตั้งค่านะครับ ตัวนี้ กดเข้าไป ทีนี้ก็ให้เรามาดูฝั่งขวานะครับ มันจะเป็นคำว่าลักษณะที่ปรากฏนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะที่ปรากฏตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วทีนี้มันจะมีลักษณะที่ปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคำว่าธีมนะครับ แบบนี้ ให้เรากดตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นธีมนะครับ ขึ้นมาให้เรานะครับ ให้เราเลือกนะครับ แล้วเราก็กดที่คำว่าธีมตรงนี้นะเห็นไหมหน้าแรกธีม dark ตรงนี้มากดคำว่าธีมนะครับ มันจะมีธีมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ สมมุตินะเราเลื่อนเลื่อนเลื่อนมานะครับ สมมติผมอยากได้ธีมนี้นะครับBlack Panther นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดที่คำว่าเพิ่มในโครมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้ ลองดูนะครับ ลองกดบวกตรงนี้ดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ถูกใจนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอันอื่นนะครับ ก็ให้เราย้อนกลับไปตรงคำว่าธีมตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกใหม่นะครับ มันเมื่อกี้มันก็สวยครับ แต่ว่าผมว่ามันมองแล้วมันรู้สึกลายตานิดนึงนะครับ มันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นพวกน้องหมาน้องแมวอย่างนี้นะครับ ชอบวิวธรรมชาติ ชอบเกี่ยวกับสัตว์อย่างนี้ก็เยอะแยะเลยนะครับ เพิ่มในโคมโอเคเดี๋ยวดูนะครับ มันจะเป็นยังไงธีมนี้ รอให้มันขึ้นคำว่าเพิ่มในโคมแล้วนะครับ มันถึงจะเสร็จนะครับ นี่กดเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาน่ารักน่ารัก สีชมพูนี่คือรูปตัวอย่างนะครับ รูปตัวอย่างของธีมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตั้งเป็น ธีม dark dark แบบเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าผมมองแล้วมันรู้สึกลายตานะ Just back อันนี้ก็อะไรนะ โอเคครับ ทีนี้ก็เป็นการเปลี่ยนธีมนะครับ ทีนี้ ต่อมาก็จะเป็นการสร้างทางลัดใช้งานนะครับ อย่างเช่นว่าผมจะสร้าง นี่นะครับ YouTube ไว้ตรงนี้นะครับ ผมจะสร้าง YouTube แล้วก็ จะเป็น Facebook YouTube โอเค เมื่อกี้ผมพูดผิดเนาะ Facebook ตรงนี้ YouTube อย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเครื่องคนอื่นที่ยังไม่มีนะครับ อยากจะสร้าง YouTube ไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาออกกันนะ นำออก โอเค สมมติว่ามันยังไม่มีนะ ผมจะสร้าง YouTube ไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดที่คำว่าเพิ่มทางลัดตรงนี้ครับ ตรงรูปบวกนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อให้มันนะครับ ชื่อผมก็จะพิมพ์ว่า YouTube ภาษาไทยก็ได้นะ แล้วแต่เราจะตั้ง ทีนี้ก็ตัวนี้จะเป็น URL นะครับ URL ก็คือตัวไหนเอ่ย ตัวที่อยู่ตรงนี้ผมจะเข้า YouTube นะครับ สมมติผมตั้งไว้แล้วนะตรงนี้ โอเค สมมติผมเข้า YouTube อยู่นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า ผมลองเข้าตั้งแต่แรกดีกว่า YouTube ก็คือ www.youtube.com แบบนี้นะครับ สมมติผมเข้า YouTube แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมอยากสร้างทางลัดไว้ตรงนี้ คือผมก็มาก๊อป URL นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ youtube.com แบบนี้ ให้เราเอาเมาส์มาคลิกแบบนี้นะครับ แล้วก็เราลากคลุมจนสุดที่คำว่านี้นะครับ http นะครับ ตัวนี้จากข้างหลังสุดนะครับ มาจนถึงข้างหน้าสุด แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือกคำว่าคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราย้อนกลับมาที่แท็บที่เราจะทำแบบนี้นะครับ แล้วก็วาง URL เข้าไปนะครับ คลิกขวานะครับ ให้เรากดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือกคำว่าวางนะครับ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นครับ นี่นะครับ YouTube ขึ้นมาแล้ว ผมพิมพ์ว่า YouTube เป็นภาษาไทยนะครับ เมื่อกี้ขึ้นมาแล้ว YouTube ไหนลองกดดูซิมันขึ้นไหม YouTube โอเคครับ ขึ้นนะครับ เพราะว่าเราก๊อป URL ตรงนี้มาใส่นะครับ เวลาเรากดเข้าไปในนี้นะครับ ในตัวนี้มันก็จะขึ้น YouTube แบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะใช้เป็นเว็บอื่นได้ไหม เว็บอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่นเว็บอะไรเดีย Shopee อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา Shopee เข้ามานะครับ เพิ่มทางลัดนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ Shopee บางคนอาจจะชอบซื้อของออนไลน์นะครับ Shopee แบบนี้เนาะ URL นะครับ ก็ให้เราบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาด้วย Google ก็ได้นะ พิมพ์คำว่า Shopee นะครับ Shopee แล้วก็ให้เราเข้าที่หน้า Shopee หน้าแรกนะครับ แบบนี้เราจะได้หน้านี้คือหน้า Shopee หน้าแรกนะครับ ก็ให้เรากดเหมือนเดิมนะครับ กดข้างบนนี้นะครับ ดูนะครับ กดหนึ่งครั้งจะเป็นแบบนี้ ให้เราคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะขึ้น HTTP ขึ้นมานะครับ ให้เรานี่นะคลุมดำแบบเหมือนเดิมเลย คลิกขวาคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วมาที่แท็บแล้วก็ URL ก็วางนะครับ วางตรงนี้ วางตรง URL แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ มาหรือยังเอ่ย นี่ Shopee เห็นไหมครับ Shopee มาแล้วข้างล่าง ไหน อันนี้กดทิ้งไปก่อน ลองกดซิ Shopee ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเด้งขึ้นมาหน้า Shopee เลยนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการสร้างทางลัดที่ง่าย ๆนะครับ มันก็จะเหมาะนะครับ เวลาเราต้องการเข้าใช้งานแบบเร่งด่วน เราไม่ต้องมาค้นหา ไม่ต้องมาพิมพ์อะไรทั้งนั้นนะครับ เราทำครั้งเดียวแต่ว่ามันจะอยู่ข้างล่างเนี่ย เวลาเราอยากดูหนังเงี้ย Netflix YouTube เข้า Shopee ดู Facebook ดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ย สร้างทางลัดไว้ใช้งานของเราเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการสร้าง bookmark นะครับ bookmark ก็คือเวลาเราเข้าใช้งานแล้วใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เราอยากเก็บ เป็นทางลัดไว้เข้าใช้งานคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ คือ อันนี้คือเป็นทางลัดอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ แต่ว่า bookmark เนี่ยมันจะอยู่แถบตรงนี้นะครับ แถบตรงเนี้ย ถ้าตรงนี้มันเต็มตรงนี้มันได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มันได้ 10 ช่องนะครับ แต่ถ้ามันเต็มตรงนี้แล้วเนี่ย เราอยากจะสร้างไว้แถวนี้ก็ได้นะครับ แถบด้านบนนะครับ เราก็สร้าง bookmark ได้เหมือนกันครับ วิธีการนะครับก็สมมุติผมเข้า YouTube นะครับ ผมเข้า YouTube แบบเนี้ย แล้วผมอยากทำ bookmark ไว้ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดตรงไข่ปลาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงที่คำว่า bookmark ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอเรากดเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ มันจะมี ไอ้นี้เด้งออกมาด้านซ้ายมือนะครับ ให้เรากดที่คำว่า bookmark แท็บนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดเข้าไปครับ ทีนี้มันก็ให้เรา ใส่ชื่อนะครับ เราจะใส่ว่าอะไรดีเอ่ย ถ้าเป็น YouTube นะเราก็อาจจะพิมพ์ว่า YouTube ภาษาไทยก็ได้นะครับ YouTube แบบนี้นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลยครับ แล้ว YouTube ของเราเนี่ยเห็นไหมมันจะมาเด้งขึ้นตรงนี้นะครับ bookmark ตรงนี้นะครับ เวลาเรากดมันก็จะขึ้นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองลบทิ้งใหม่ดูนะครับ ลบ เข้าใหม่ครับ เข้า YouTube แบบนี้แล้วนะครับ แล้วผมก็กดที่ไข่ปลา แล้วก็เลือก bookmark แท็บนี้ พิมพ์คำว่า YouTube เป็นภาษาไทยจะได้ไหม YouTube 2 ก็ได้ เราจะได้เห็นว่ามันขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ YouTube 2222 โอเคแบบนี้นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นมานี่ละ YouTube 2222 แบบนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นการดูนะครับ การดูประวัติการท่องเว็บไซต์ แล้วก็การลบประวัตินะครับ ก็คือเราสามารถตรวจสอบได้นะครับว่า คอมเครื่องนี้เว็บGoogle Chrome เนี่ยมีการค้นหาคำว่าอะไร แล้วก็มีการเข้าดูเว็บไซต์ไหนนะครับ เผื่อผู้ปกครองนะครับ อยากจะตรวจสอบลูกหลานนะครับว่าลูกหลานมาใช้คอมเราเนี่ยใช้ทำอะไรบ้างค้นหาอะไรคำว่าอะไร แล้วก็เข้าเว็บไซต์ไหนบ้างนะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับ โดยการ กดที่ Ctrl แล้วก็ตัว H นะครับ ตัว H ที่หลายคนที่ชอบอ่านว่าตัว H ที่เป็นฮอนกฮูกหอหีบนะครับ Ctrl นะครับตัว H นะครับ แบบนี้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการกดตรงไข่ปลาตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูประวัติการเข้าใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัว Ctrl แล้วก็ตัว H นะครับเป็นคีย์ลัดนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากใช้คีย์ลัดก็แค่ไข่ปลาประวัติการเข้าชมนะครับ แล้วก็ประวัติการเข้าชมตัวนี้ นี่นะครับก็จะเป็นวันนี้วันเสาร์นี้นะครับผมอัดคลิปเป็นวันเสาร์ที่ 12 กันยายนนะครับ 2563 เนาะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นประวัติการเข้าใช้งานนะครับ ตั้งแต่นี้นะครับ เข้าอะไรบ้างมันจะบันทึกไว้หมดเลยนะครับ ถ้าเราอยากลบนะครับ เราก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปนะครับ แบบนี้นะครับ ติ๊ก ติ๊กถ้าเราไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราเข้าตรงไหนบ้าง แล้วก็ ติ๊กเอาแค่ตรงที่เราเข้าแล้วก็กดลบแบบนี้นะครับ นำออกนะครับ แบบนี้ แต่ถ้าเราอยากลบทั้งหมดมันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ ล้างข้อมูลการท่องเว็บไซต์แบบนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ กดเข้าไป แล้วก็ จะเลือกช่วงเวลาชั่วโมงที่แล้วแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เลือกเป็นตั้งแต่เริ่มต้นแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็กดคำว่าล้างข้อมูลเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดรับทราบ โอเค ทีนี้ก็กดออกดู แล้วก็ ลอง refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีละ ประวัติการท่องเว็บไซต์ของคุณไม่ปรากฏ โอเคครับ EP นี้ก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นในตอนที่ 3 นะครับ ผมก็จะอธิบายมาหมดแล้วนะครับ ทั้ง 5 เรื่องนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ที่เพิ่งหัดใช้งานนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นตอนที่ 4 นะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปบอกอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ